เข้าสู่ฤดูหนาวแบบนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยต้องมี plan จะไปเที่ยวเมืองหนาวใช่ไหมคะ และมันจะดีแค่ไหนคะ ถ้าเราไปเที่ยวกับรถในฝันรถคู่ใจที่สามารถเปิดประทุนได้ แล้วก็รับลมเย็นๆ มองวิวสวยๆนะคะ กับรถเข้าใหม่ในวันนี้ที่ลูกไม้จัดมาให้คุณผู้ชมนะคะ กับ SLC 300 AMG ค่ะ เชื่อว่าต้องเป็น Dream Car และรถในฝันของใครหลายๆ คนเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับ SLC 300 นะคะ เป็น Minor Change มาจาก SLK 200 นั่นเองค่ะ ดีไซน์ภายนอกนะคะ มีการลบเหลี่ยมมุมเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพื่อให้เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถนะคะ แต่ยังคงใช้รหัสตัวถังเดิมค่ะ นั่นก็คือ R172 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ SLC 300 AMG มาในสีขาว Polar White นะคะ รอบคันเนี่ยถูกตกแต่งไปด้วยชุดแต่ง AMG Sport Package ค่ะ และด้านหน้านะคะ ยังเสริมหล่อมาด้วยดาวทึบนะคะ สอดรับกับกระจังหน้า Diamond Grille ได้เป็นอย่างดีทีเดียวเลยค่ะ ไฟ LED Intelligent Light System ค่ะ ซึ่งสามารถเลี้ยวโค้งตามการขับขี่ และยังปรับไฟสูงต่ำได้อัตโนมัติอีกด้วยค่ะ และล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วค่ะ ที่มาในสี Bi-Color นะคะ ซึ่งเพิ่มความหล่อให้กับรถคันนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go นะคะ เพียงพกกุญแจไว้ใกล้ตัวเนี่ยก็สามารถเปิดปิดประตูรถได้อัตโนมัติแล้วค่ะสำหรับสมรรถนะของเจ้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2,000 ซีซี 245 แรงม้าค่ะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด 9G Tronic อีกด้วยค่ะ top speed สูงสุดเนี่ยสามารถทำได้ถึง 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 14-15 โลลิตรเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชอบ SLC 300 AMG คันนี้นะคะ สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ทางด้านขวามือของท่านได้เลยค่ะ สำหรับด้านในของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังรูปทรงสปอร์ตนะคะ ซึ่งโอบรับกับสรีระของผู้นั่งได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย 3 ก้านท้ายตัด multifunction นะคะ และยังมี Paddle Shift มาอีกด้วยค่ะ และยังมาพร้อมกับ Memory Package ค่ะ ซึ่งสามารถจดจำตำแหน่งของผู้นั่งด้านหน้าได้ถึง 3 ตำแหน่งค่ะ ด้านหน้านะคะ ตรงนี้เป็น Analog Clock นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ SLC เลยค่ะ เรามาดูความเปลี่ยนแปลงนะคะ ระหว่าง SLK กับ SLC ตรงเกียร์นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ไฟฟ้าอัตโนมัติแล้วนะคะ ซึ่งมีสลักคำว่า SLC มาอีกด้วยค่ะ เพิ่มความแบบเป็น unique ของรถได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ SLC นะคะยังมี Hot Seat มาให้อีกด้วยค่ะ ท่านใดที่ไปเที่ยว หน้าหนาวนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องความหนาวนะคะ มี hot seat มาเพิ่มความอบอุ่นให้เลยนะคะ และโหมดการขับขี่ค่ะ สามารถเลือกได้ถึง 5 โหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Comfort Eco Sport Sport Plus นะคะ และโหมด Individual นะคะ สามารถปรับตามความชอบของผู้ขับขี่ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะยังมีไฟ Ambient Light มาให้เลือกถึง 3 สีเลยนะคะคุณผู้ชม รถปี 2017 นะคะ กับเลขไมล์น้อยมาก ๆ ค่ะ เพียงแค่ 36,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ 2,690,000 บาทค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ต้องรีบเข้ามาจับจองกันแล้วค่ะ รถสวยไมล์น้อยและราคาดีแบบนี้นะคะ เชื่อว่าต้องอยู่ไม่นานแน่ ๆ ค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับ SLC 300 AMG สีขาวคันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าสีขาวเนี่ยหายากมากๆเลยนะคะ ไม่มีเข้ามาประมาณ 2 เดือนได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ท่านใดชอบนะคะ ต้องรีบเข้ามาจับจองกันละค่ะ และที่สำคัญนะคะ ให้รีบมาซื้อกับลูกไม้ค่ะคุณผู้ชม และอย่าลืมนะคะ จะซื้อรถเบนซ์มือ 2 ทุกครั้งต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ลูกไม้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ